สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมลุงคมพาชมพาเที่ยวเที่ยวไปคุยไปเล่าไปครับวันนี้ผมจะเดินทางขึ้นเขานครชุมนะครับซึ่งเป็น ร่องเขาอยู่บน ยอดเขานะครับที่สวยงามมากผมเดินทางพร้อมกับเภสัชกรประยุทธ์ แล้วก็นักปั่นจักรยานเสือภูเขาอีก2ท่านนะครับที่จะเดินทางปั่นขึ้นเขาโชว์เทคนิคการขึ้นเขาครับ เส้นทางสวยงามมากครับแล้วก็มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์จาก คุณหมอประยุทธ์จะเล่าให้ฟังด้วยนะครับเชิญไปพร้อมกับผมและเภสัชกรประยุทธ์ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สามแยกนาเมือง
สามแยกนาเมือง
ข้างหน้าคือสะพานท่ายังข้อครับ เราจะเลี้ยวซ้าย
ค่ะ
ครับสะพานข้ามแม่น้ำแควน้อย
อ๋อตรงนี้อ่ะเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ สะพานท่ายังข้อ
ท่ายางข้อ
ครับ
เออเมื่อก่อนผมเรียกสะพานฝั่งลาว
เขาเรียกสะพานท่ายังข้อ อ๋ออันมันชื่อเล่นเขา
ชื่อเล่นเขา
<laughs> อันนี้ คือเขาเรียกกันมาตั้งนานแล้วสะพานท่ายังข้อครับผมไม่รู้ที่มาที่ไปยังไงเอาเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเข้าไป
อืม อืม
ก็จะผ่านตำบลนาบัวไป ตำบลนครชุมครับ
อืมระยะทางจากนี้ไปถึงนครชุมในกี่กิโล
จากนครไทยไปนครชุมประมาณ30ครับ ก็จะเป็นเส้นทางลาบอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยประมาณ20โล20 กว่าโลแล้วก็เป็นทางขึ้นเขาอีกประมาณ8-9โลครับ
อืม อืม
คือขึ้นเขาลงเขาครับ
แต่ว่าเส้นทางเขานครชุมเนี่ยค่อนข้างชันเนาะชันมากเลย
ก็ได้ชื่อว่าชันมากแล้วก็แคบ เมื่อก่อนนี่ผิวทางแย่ แย่มากแต่ตอนนี้ก็ยังมีสภาพเหมือนที่เราเห็น ครับเขาทำกันเกือบหมดละ
ช่วงนี้ฝนตก ทัศนียภาพสองข้างทางก็ เขียวชอุ่มชุ่มชื่นดีเนาะ
เขียวชุ่มครับ ตอนเช้าๆก็จะมีหมอกอยู่ทางซ้ายมือเราก็จะเป็นเขาช้างล้วงครับ
อ๋อ
ที่เห็นเป็นหินหิน เขาช้างล้วง
มองไปไกลๆโน่นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับคือพื้นที่ของเขาช้างล้วงที่เขาปักธงชัย เวลา ประเพณีปักธงชัยตอนลอยกระทงนะครับ
ประมาณเดือนพฤศจิกายน
ก็วันลอยกระทงเลยครับวันลอยกระทงเลย
วันเฉพาะวันลอยกระทงเลย
ก็คือจะเป็นวันลอยกระทงคือก็คือวันปักธงชัยครับ
อืม
แต่อันนี้คือของอำเภอนครไทยนะครับแต่มันจะมีแบบวันอื่นๆของ เขาอื่นๆในตำบลแต่ละตำบลเนี่ยเขาก็จะกำหนดอย่างเช่น ที่นครชุมก็มีแต่เขาจะจัดในช่วงเดือนเมษาใกล้ๆสงกรานต์ครับเขาก็จะไปปักธงลักษณะเดียวกันเลยที่เขาโปกโล้น
อืม อืม
ครับแล้วก็มีบ้านพร้าวผมจำไม่ได้ว่าเขาช่วงไหน แต่ว่าเขาจะขึ้นไปปักธงกันที่ผาขี่ควาย ที่ของบ้านพร้าวนะครับ
อ๋อ
ส่วนทางบ่อโพเขาก็จะไปปักธงกันที่ผาประตูเมืองแล้วก็ของตำบลนาบัวเขาก็จะผา เอาผมจำชื่อไม่ได้ เขาแดงหรือผาแดงอะไรประมาณนี้ครับก็เท่าที่จำได้ก็มีประมาณนี้ครับที่เขาไปปักธงกัน
แสดงว่าประเพณีปักธงชัยนี่ขึ้นชื่อของ
ของคนพื้นถิ่นที่นี่
ที่นี่นครไทยก็จะมีงานปักธงชัยหลักๆของอำเภอที่
ใช่ครับ จะเป็นวันลอยกระทง
เป็นวันทางการซึ่งจัดวันลอยกระทงของทุกปีก็คือแล้วแต่วันเพ็ญ
ครับ วันเพ็ญเดือน 12
วันเดือน12ลอยกระทงวันไหนก็วันนั้นแหละปักธงชัย
ครับ
ประเพณีเขาเริ่มมาตั้งแต่สมัยไหนไปยศรู้ไหม
ว่ากันว่าประเพณีเนี้ยเริ่มต้นตั้งแต่สมัย ที่พ่อขุนบางกังท่าวกับพ่อขุนผาเมืองเนี่ยท่าน ไป ยึดเมืองสุโขทัยได้แล้ว
ยึดคืนจากขอม
ยึดคืนจากขอมแล้วก็สถาปนาเมืองสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานีแห่งแรกของราชอาณาจักรไทยอะครับ
อืม
ก็พระองค์ก็กลับมาแล้วก็มาปักธงเพื่อประกาศชัยชนะที่นี่ซึ่งเป็นเมืองที่ท่านปกครองอยู่ก่อนที่
อืม
ท่านจะ ไปเป็นกษัตริย์ที่สุโขทัย
โอ้บรรยากาศแถวนี้ก็น่าดูเลยนะ
อ๋ออันนี้ก็เพิ่งทำใหม่ประมาณ2 กิโลมั้งครับ เหมือนจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วที่ทำเป็นอันสุดท้ายเลยตอนนี้ครับ
อืม
แต่เส้นทางเส้นนี้ก็ยัง คือแคบอะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงใช้โมเดลนี้ ทั้งที่ข้างในอะมีประชากรเยอะมาก
อืมอาจจะเป็นเพราะว่าเขาขยายถนนไม่ได้ไหม
ก็อาจเป็นไปได้นะครับ
อาจจะเป็นที่ที่ชาวบ้านเพราะว่า
ที่แบบเคลียร์ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อาจจะหนึ่งแหละมันต้องเวนคืนไงเพราะว่าถนน เป็นของทางหลวงแต่ว่าที่นาเป็นของชาวบ้านอันนี้เขากำลังทำกันสดๆร้อนๆเลยเนี่ย
ใช่ แต่ที่นี่มันเคลียร์เวนคืนยากอะครับ
อืม
ชาวบ้านเขามีพี่น้อยอะ เขาก็ไม่อยากเสียไปเนาะ
อืม คือชาวบ้านเขามีที่จำกัดอยู่แล้ว
ใช่เขามีที่จำกัดอยู่แล้ว
อากาศอย่างนี้ผมว่าถนนมันสวยงามนะเนี่ย
ใช่
สองข้างทาง
ผมว่านครไทยเนี่ย หน้าฝนต่อหน้าหนาวเนี่ยมันจะสวยกว่าหน้าหนาวอะครับ
อืมยิ่งถ้าต้นข้าวขึ้นสูงกว่านี้หน่อยนะผมว่ายิ่งจะ
ใช่
ดูดีมากเลย
ปีนี้ฝนมาล่าไปหน่อยครับมันก็เลยปกติข้าวต้องสูงกว่านี้แล้วครับ
ครับ
นี่ก็โรงเรียนกัลยาวิวัฒนาหนึ่ง
มันมีหนึ่งแสดงว่าต้องมีสอง
หนึ่งก็คือเป็นโรงเรียนแห่งแรกที่ตั้ง โรงเรียนกัลยาวิวัฒนาครับ
อ๋อ แล้วก็มีอีกหลายสาขาไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่
อยู่ที่อำเภอต่างๆเนาะ
ใช่เหมือนกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ครับของอำเภอนครไทยเราก็เป็นลำดับที่23
ครับ อืม
ลำดับที่หนึ่งไม่รู้ที่ไหนครับ
อืมแล้วอันนี้ลำดับสองอยู่ในเขตอำเภอเรานี้ไหม
ไม่ครับลงในอำเภอเรามีแค่โรงเรียนเดียว
ครับแล้วมันก็จะคงจะกระจายไปอยู่ในเขตชนบท
ใช่ ใช่ก็น่าจะอยู่เขตชนบททั่วประเทศเหมือนคล้ายๆกับราชประชา แต่ว่าราชประชานี่เขาก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมเนาะ
อืม อืม
อันกัลยานี่จะเป็นโรงเรียนประถมครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ เขาข้างหน้านี่มีเมฆแล้วครับ คุม
เออมีเมฆคลุมเขาเลย
ใช่
เขาข้างหน้าก็คือเขาที่เราจะขึ้นไปเนาะ
ใช่ครับ
มีชื่อไหมเขาลูกนี้
เออเขาเรียกเขานครชุมอะเนาะแต่ทางขวามือที่เมฆบังอยู่อ่ะที่เป็นคล้ายๆเหมือนกับเอาคลาดไปคลาดยอดเขาอ่ะมันจะมีเป็นร่องห้าร่องเขาเรียกเขาคลาดครับ
อืม ครับ ครับ อ๋อเหรอ
ทางขวาของเขาคลาดก็จะเป็นภูขัด ทางซ้ายมือก็จะเป็นภูเขานครชุมครับ
อืม อืมแล้วตรงปกรถเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
โปกโล้นคือเราต้องลงไปที่ร่องเขานครชุมก่อน
อืม
ครับ
ซึ่งเราจะผ่านใช่ไหมเราขึ้นไปวันนี้ผ่าน
มันจะเป็น เอาไม่ผ่านครับมัน เราต้องเดินขึ้นจากนครชุมไปอีก3 กิโลครับ
อ๋อต้องใช้วิธีเดินเท้าขึ้น
เดินเท้าครับ
อืมมีอะไรดีที่เขาปกล้น
มีทะเลหมอกครับ
ทะเลหมอกเขาปกล้น
ทะเลหมอกที่นครชุมซึ่งจุดชมวิวที่สำคัญก็คือที่เดินขึ้นไปที่เขาโปกโล้น จะเห็นทะเลหมอกที่แบบ แน่นๆนะครับคล้ายๆทับเบิกอะครับ
อืม อืม
แต่ที่เนี่ยมันก็จะมีโดยเฉลี่ยแล้วทั้งปีอะมีทะเลหมอก มากวันกว่าที่ทับเบิกอีกครับ
แสดงว่ามันสูง
มันสูงแล้วมันเป็นร่องเขาอะครับมัน
อืม
เป็นร่องเขาแบบยาวๆเหมือนกระสวยครับ
อืม อืม
มันก็จะมีความชุ่มชื้นสูง
ถ้าเราจะขึ้นนครชุมตรงนี้เราเลี้ยวซ้าย
ใช่
ใช่เนาะ
ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยเราจะเข้าไปที่นาบัว
ครับ
ครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็ ตรงไปเรื่อยๆ ก็จะ ไปที่ ตำบลนครชุมครับ ทางก็ดีครับเมื่อก่อนนี่แย่ครับเดี๋ยวนี้ก็ดีหมดละอย่างนี้หมดแล้วครับ
ก็ถือว่าดีนะเนี่ยหลุมบ่อไม่ค่อยมีละ
ใช่ครับ
ถึงจะเป็นเมื่อก่อนถึงจะเป็นลาดยางก็เป็นลาดยางแบบเป็นหลุมเป็นบ่อ
ฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นก็น่าจะปรับปรุงถนนมาแล้ว
ก็ที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก ถือว่าเป็นโอเอซิสของอำเภอนครไทยเนี่ยครับตำบลนาบัวเนี่ยครับ
อืม อืม
คือ พื้นที่จะเหมาะสำหรับการทำการเกษตรมากๆ
ครับ
เป็นที่ที่ชุ่มน้ำที่สุดของอำเภอนครไทย โดยเฉพาะเนี่ยครับบ้านข้างหน้าบ้านน้ำล้อมบ้านนาค้อนาคายน้ำตอนเนี่ยครับ
อืม ครับ แถวนี้มันมีน้ำจากภูเขาลงมาให้ชาวบ้านใช้
ใช่ ใช่ใช่ครับเพราะเขาใช่เขาก็จะมีประปาภูเขา
ใช่ไหม
ก็ทำนาได้ปีละสองครั้งอะครับ
อืม มิน่ามันเขียวเขียวทั้งปีเลยที่นี่
ใช่ถือว่าเป็นโอเอซิสของอำเภอนครไทยอะครับเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของอำเภอนครไทย
ครับ แล้วที่ดินแพงไหมถ้าเกิดเราจะมาซื้อที่ดินแถวนี้
แพงครับ
แพงมากเลยนะ
<laughs> ที่ตำบลนาบัวนี่แพงมากแล้วก็ไม่มีใครขายครับ
อ๋อ
ถ้าจะไม่มีใครขายอ่ะโอกาสขายน้อยมากครับ
อืมมันน่าอยู่มากเลยนะผมว่า
ใช่ <laughs> ตำบลนี้น่าอยู่ตำบลสุขภาวะ
เป็นตำบลสุขภาวะด้วย
ใช่ครับ
อดีตเขาเคยเข้าร่วมกับโครงการของสสส
ใช่ใช่เป็นพื้นที่ที่สสสเข้ามาทำเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมาอย่างยาวนานตอนสมัยที่พี่แหววยังเป็นผอรพสตนาบัวอยู่
ทำ อืม
ครับ ปัจจุบันนี้แกก็เข้ามาเสริมพลังให้อยู่เรื่อยๆ
อืม
<laughs> เป็นผู้อาวุโสที่มีบารมี ครับข้างหน้านี้ก็โรงเรียนนาบัววิทยา
ถือว่าเป็น โรงเรียนนาบัวเออตรงนี้ก็สวยเลยเนี่ยผมว่า
ใช่ครับ
วนรถไปดูหน่อยได้ไหม จริงๆเอาทีมจักรยานเรามาปั่นโชว์ตรงเนี้ยผมว่าสุดยอดเลยเนี่ย
ที่นี่เดี๋ยววันที่13พฤศจิกาเขาจะจัดงานวิ่งของโรงเรียนบ้านน้ำลอมครับ
เนี่ย จริงไหม อ๋อก็หลังลอยกระทง
ใช่ครับ
ครับพิยุทธเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ ดูทิวทัศน์ตรงนี้ผมว่าสวยงามมากนะครับตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านน้ำรอมนะ แต่ว่า โรงเรียนอยู่ข้างหน้าเป็นโรงเรียนนาบัวนะครับ จะเห็น ตรงนี้ผมว่ามันสวยจริงๆนะครับด้านขวามือจะเห็นเป็น นาข้าวนะฮะแล้วก็มีนก น่าจะเป็นนกปากห่างนะครับ ยืนกันเป็นแถวเลยนะฮะ ก็ดูสวยงามครับ นี่เป็นบรรยากาศที่น่าจะเป็นจุด checkpoint ของตำบลนาบัว หน้าโรงเรียนนาบัวนะครับแต่เป็นทางเข้าบ้านน้ำรอม นะครับ ชาวบ้านน้ำรอมที่นี่ก็อยู่กันอย่าง เรียบง่ายนะมีความสุขแล้วก็ทำเศรษฐกิจพอเพียง นะฮะที่นี่ก็มีจุดที่สำคัญนะเช่น ที่นาของลุงแปวนะฮะจะเป็นลักษณะนาขั้นบันได แล้วก็ทำ เกษตรแบบพอเพียง นะถ้าผ่านไปผ่านมาที่นี่ต้องมาดูนะครับ บ้านลุงแปวเกษตรพอเพียงและเป็นตัวอย่างที่ดีของเกษตรกรที่จะทำนาแล้วก็ทำเลี้ยงปลาในนาข้าวเลี้ยงกบ นะแล้วก็เลี้ยงเป็ดไก่นะครับแล้วก็ทำพวกปุ๋ยชีวภาพอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรากลับออกไปก่อนนะครับเพื่อจะขึ้นนครชุมนะครับ ตรงนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกครั้งหนึ่งสำหรับบรรยากาศ จุดของ นาบัวนะครับ
อืมสะพานมันเรียกสะพานไหม
มันเป็นถนนมากกว่าครับแต่ว่าเขาทำแบบนี้มันก็เลยมีบรรยากาศคล้ายสะพานครับ
<laughs> สวยนะผมว่าเนี่ย
มันคือถนนยกระดับอะครับข้ามนา
อ๋อ
มันแต่ว่าบรรยากาศมันคล้ายสะพาน
ครับ
สะพานมันต้องมีอะไรลอดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่นี่ตันเลยเนาะ
ใช่อันนี้มันคือถนนนะครับแต่มองข้างบนแล้วมันเหมือนสะพาน
เมื่อก่อนมันเล็กๆรถสวนกันไม่ได้ตอนนี้เขาขยายขึ้นก็ดูดีหน่อย
ใช่
ครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปนครชุม อืม
เมื่อกี้แวะบ้านน้ำหลอมไม่ใช่ครับ
<laughs>
วิวสวยดี
ตรงเนี้ยสวยมากโรงเรียน
ใช่ครับเนี่ยสวยสวยบรรยากาศ
อืม
วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเสือพิโลกสองคน มาลองปั่นที่นครชุมครับรถข้างหน้า มี
ซึ่งเป็นทีมที่มาปั่นร่วมกับงานที่โรงพยาบาลเมื่อเช้า
ใช่
แล้วรู้ส
เราอยากจะไปเที่ยวนครชุม
ึกจะมันขายังไม่หาย <laughs> เลย
เราจัดให้แค่5 กิโล <laughs> ไม่ บอกเหงื่อจะไม่ออกเลยว่างั้น
นี่ถึงเขตบ้านน้ำตอนยัง
ขวามือจะเป็นเรียกบ้านนาจารครับ
บ้านนาจารอ๋อนี่ไง
บ้านนาจาร
ใช่ทางที่ขึ้นภูขัดปะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
บ้านน้ำตอนครับคือที่ทางขึ้นภูขัดอะ
บ้าน อ๋อ โอ้โห
ภูขัดเลี้ยวขวา
ผมว่า
ถ้านครชุมก็ตรงไป
เส้นทางมันน่ามาปั่นรถจักรยานเล่นมากหรือขับรถเล่นยังดีเลยเนี่ยดู
ใช่
อากาศอย่างนี้ หลังฝนตกฟ้าหลังฝนนี่มันสดใสมากนะ
เนี่ยครับบ้านน้ำลอมไปเนี่ยแถวแถวเนี้ยโซนเนี้ยที่ผมบอกว่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดในอำเภอนครไทย
อืม อ่ะก็ดูดีนะสองข้างทางกล้วย อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าใช่ไหม
ใช่ครับ กอไผ่ใหญ่มาก
อืมมันเกิดเองหรือเขาปลูกนะ
กอไผ่ธรรมชาติครับมัน
น่าจะเกิดเอง
ใช่ เป็นไผ่ป่าครับ
อืม สวยมากสวยมากเส้นทาง มันดูดีนะผมว่าเห็นต้นมะพร้าวไหม ต้นมะพร้าวสลับกับต้นไม้แล้วก็ข้างหลังเป็นภูเขาเหมือนภูเขาเป็นฉากอยู่ข้างหลังน่ะ
ใช่ ใช่ครับตรงนี้ก็เป็นร่องเหมือนกันครับ
เป็นร่องร่องยังไง ร่องเขา
คล้ายๆร่องเขาอะแต่ว่ามันไม่เด่นชัดเท่านครชุมนครชุมนี่เป็นร่อง
คือคำว่าร่องเนี่ยหมายถึงมีเขาโอบอยู่สองข้าง
อ่าใช่
เราเนี่ยเป็นร่อง
ใช่ ใช่ครับ
มีแล้วมีถนนในร่องวิ่งผ่านเข้าไปเนาะ
ใช่ครับ
เออดูดีดูดีแล้วก็ระหว่างนี้ก็ระหว่างเส้นทางก็จะมีบ้านเรือนชาวบ้านปลูกเป็นระยะระยะ
ครับ ใช่อันนี้ก็เป็น
ตามที่นาของตัวเอง
บ้านนาคอนาคลายแล้วครับข้างหน้า
ตรงนี้ใช่ไหม
ข้างหน้าที่เราเห็นนี่คืออนามัย
รพสต
รพสตนาคล้อครับ
โอ้โหตรงนี้สวยมาก
สวยมากเป็นวิวสวยมากเลยทั้งปี นี่ครับที่เราเห็น เมฆเยอะๆนี่คือเขาคลาดที่ผมพูดถึง
อ๋อ มันถ้าม
พอดีเมฆ
องจากข้างบนมาจะเป็นร่องเหมือนรอยคลาด อย่างนี้ปะ
ใช่เหมือนเราเอามือเอาคาดไปคาดไอ้กองดินนะครับมันจะเห็นเป็นร่องทั้งหมดสี่ห้าร่องครับ
ครับอือหือ
แต่พอดีเมฆมันบังหมดเนาะ
อืม
บ้านนาคลาย
ถือว่าชาวบ้านสมัยยุคโบราณเนี่ยที่เขาเรียกเขาลูกนี้ก็แปลว่าเหมือนเขาต้อง จินตนาการไหมเขาคงไม่มีโดรนบินเหมือนทุกวันนี้เนาะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ ก็มีเรื่องเล่าเลยครับที่เอาผมจำเรื่องราวไม่ได้เขาบอกว่าพระร่วงนะเอาคลาดอะไรสักอย่างนึกจำวัตถุประสงค์การคาดไม่ได้
อ๋อ ก็คงจะแต่งเรื่องให้มันเข้าบรรยากาศ
ใช่ครับ
มากกว่าพระร่วงนี่ก็คือ
พระร่วงนี่ น่าจะหมายถึงพ่อขุนบางกะข้าวครับ
พ่อ คุณบางกลางข้าวเนาะ
ครับ
เออ
เจ้า
ก็ได้ยินเหมือนกันนะเขาในตำราอื่นหรือในประวัติศาสตร์อื่นก็กล่าวถึงพ่อคุณบางกลางข้าวว่าพระร่วง นะ
ใช่ครับ พ่อขุนบางกะข้าวหรือต่อมาก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิต
อืมซึ่งเป็นกษัตริย์องค์แรกของสุโขทัย
ครับ
แล้วก็เป็นพระบิดาของพ่อคุณรามคำแหงด้วย
ใช่ครับ
โอ้มีปั๊มปตทอยู่ตรง
มีปั๊มปตทไม่ใช่ครับเป็นจอมพลังงาน
อ๋อจอมพลังงานแต่หน้าตาเหมือนปตทเลย
<laughs> มองไกลๆก็นึกว่าปตท เนี่ยหมู่บ้านนี้เขาจะมีเนี่ยครับ
<laughs>
ร่องที่ทำชาวบ้านลงขันกันเองเขาจะเทร่องเพื่อเอาน้ำจากน้ำประปาภูเขา
ใช่ อ๋อนี่ใช่ไหมไอ้ที่เป็นรางปูนนี่ใช่ไหม
ใช่รางปูนนะครับรางน้ำนี่ชาวบ้านทำเองนะครับ
อ๋อลงขัน
รวม เขาก็ลงขันกันทำไปเรื่อยๆครับ
อืมเออดีฮะ
ทีนี้น้ำมาเขาก็ใครอยากได้น้ำก็เปิดเอาเปิดเอาพอเต็มแล้วเขาก็ปิดแบ่งให้คนอื่นไปน้ำบ้างอะไรเงี้ยครับ
ทำให้ อยากจะมาขอซื้อที่แถวนี้เขาจะขายให้มั้งไหมเนี่ย
โอ้ยากจังครับ
ยากยากจังใช่ไหม
<laughs> ใช่
เออมันน่าอยู่มากเลยอะผมว่า
วันนั้นน้องแหม่ม ประกาศว่าจะขายที่2 ไร่พอดีเขามีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ทันข้ามวันผมถามมาแหม่มพี่สนใจ แหม่มบอกว่าอ๋อพี่ไม่ขายแล้ว
ไม่ อ่าเหรอ
เขาหาทางอื่นเพื่อเอาเงินมาแก้ปัญหาตรงนี้นะก็คือไม่จำเป็นจริงๆเขาไม่ขายครับ
อ่า ผมว่ามันสุดยอดเลยตรงเนี้ย
ครับ
เขาเขียนว่ามีจุดชมวิวภูขัดเลย
มีน้ำเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนี่ถ้าพิมพ์ภูขัดก็จะเลี้ยวขวา
ขึ้นนี้ใช่ไหมข้างบนมีจุดชมวิว
ใช่เขาเรียกว่าน้ำตอน ครับ
อืม
ภูขัด
ไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ สวยไหมครับเส้นทางครับ ถือว่า Amazing เลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น Oasis ของนครไทย พร้อมกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย จากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์จากคุณหมอประยุทธ์นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบตรงนี้นะครับ ขอเชิญพบกับคลิปที่ 2 ในช่วงขึ้นเขาและช่วงดูเทคนิคการปั่นพร้อมกับชมเส้นทางขึ้นเขานะครับ